มาดูเจ้าของสวนทุเรียนวัย 63 ปีนะครับที่เดินถือพระบรมฉายาลักษณ์พระพันปีหลวง เดินเท้าจากจังหวัดจันทบุรีครับเข้ากรุงเทพมหานครระยะทางรวมกว่า 300 กิโลเมตรนะครับเพื่อที่จะเข้าไปกราบพระบรมศพพระพันปีหลวงด้วยความตั้งใจ ผู้สื่อข่าวได้พบกับนายสมศักดิ์แซ่ฮ้ออายุ 63 ปีท่านนี้ครับเดินอยู่ริมถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรี พื้นที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ขาเข้ากรุงเทพมหานคร ซึ่งคุณสมศักดิ์ครับเป็นชาวจังหวัดจันทบุรี แล้วก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียนกว่า 20 ไร่ ได้เดินเท้าเข้ากรุงเทพมหานครนะครับระยะทางกว่า 300 กิโลเมตร คือเริ่มตั้งแต่จังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับ จุดนี้เนี่ยคือพื้นที่ของชลบุรี โดยใช้วิธีการเดินเท้า แล้วก็ถือพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มุ่งมั่นอย่างตั้งใจเลยนะครับ ที่จะเดินตามถนนด้วยความตั้งใจไปถึงกรุงเทพมหานคร จากการสอบถามนายสมศักดิ์ครับ เจ้าตัวเนี่ยได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าว แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเดินเท้ามาจากจังหวัดจันทบุรี และจะเดินไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 5 วัน มาถึงจังหวัดชลบุรีครับ คือจันทบุรีถึงชลบุรีเนี่ยใช้เวลา 5 วันเดินมานะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อไปเรื่อยๆครับ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร และถึงแม้ว่าจะอายุมากแล้วก็ตาม ขาทั้งสองข้างก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ แต่ก็จะไม่ยอมแพ้ครับ เพราะมีความตั้งใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยจะได้เข้าไปกราบพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยความตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวของคุณสมศักดิ์แซ่ฮ้อครับ
มาจากเขื่อนคีรีธานครับอำเภอขลุงจันทบุรีครับ
เดินมากี่วันแล้วครับเนี่ย
วันนี้วันที่5ครับ
วันนี้วันที่5
ครับ
จะไปไหนครับตา
จะไปกราบพระบรมศพพันปีหลวงครับ
อันนี้เราตั้งใจเลยนะ
ตั้งใจครับ
โอ้แล้วกล่าวว่ากี่วันถึงเนี่ย
ไปเรื่อยๆครับเก่าเพราะตอนในหลวงผมเดิน5 วันแต่วันนี้
ในหลวงเราก็จะเคยเดินแล้ว
เดินแล้วครั้งหนึ่งครับ
เดินทั้งหมดกี่วัน
5 วันครับ
เป็นระยะทางประมาณกี่กิโลครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ทราบ
ครับ
เดินตั้งแต่ไหนถึงไหนเนี่ย
เดินแต่อำเภอขลุงครับ
อำเภอขลุง
จันทบุรี
จะไป ที่กรุงเทพ
ครับ จะไปท้องสนามหลวงครับ
ตอนนี้เราเดินมากี่วันแล้วตา
วันนี้วันที่5ครับ
ที่5แล้ว
ครับ
แต่ก็จะเดินไปเรื่อยๆเราเดินอย่างนี้ทุกครั้งเลย
ครับ ครับ
อ๋อ อันนี้คือความตั้งใจของเรา
ครับผม
มีการเหนื่อยท้อแท้อะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะ
ครับ
โอเค